แม่สายคึกคัก ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เดินทางลงพื้นที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เพื่อปฏิบัติราชการและเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน โดยมีคณะผู้บริหารหน่วยงานราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ในการเยือนครั้งนี้ ร้อยเอก ธรรมนัสได้พบปะกับตัวแทนส่วนราชการและผู้นำชุมชน เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อน และข้อเสนอแนะในการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่สาย โดยเฉพาะประเด็นด้านการเกษตร การบริหารจัดการน้ำ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางเศรษฐกิจ ร้อยเอก ธรรมนัสกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง พร้อมย้ำว่ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด โดยอาศัยความร่วมมือจากกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับปัญหามากที่สุด เพื่อให้การดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและรัฐบาล เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชาวแม่สายอย่างยั่งยืน